สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Kru Mai ค่ะ
สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Kru Mai เช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้สระตัวใหม่นะคะ สระเอียนะคะ สระเอียมีสระประสมอยู่สองสระนะคะ สระที่หนึ่งก็คือสระเอียนะคะ เป็นสระเสียงยาวนะคะ สระตัวที่สองก็คือสระอะนะคะ เป็นสระเสียงสั้น ออกเสียงว่าเอียนะคะ สระเอียเป็นสระเสียงสั้น มีสระเอนำหน้าพยัญชนะ มีสระอีอยู่ข้างบนพยัญชนะ ตามด้วยตัวยอตามหลังพยัญชนะ และปิดท้ายด้วยสระอะนะคะ เราจะเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่การประสมสระเอียนะคะ การอ่านสะกดคำพร้อมความหมาย การอ่านประโยค และทบทวนความรู้ด้วยปริศนาคำทายนะคะ เราไปเรียนพร้อมกันเลยนะคะ
สระเอียเป็นสระเสียงสั้น สระเออยู่หน้าพยัญชนะ สระอีอยู่บนพยัญชนะ และมีตัวยอและสระอะอยู่ตามหลังพยัญชนะนะคะ ต่อไปเป็นการประสมสระเอียนะคะ กอเอียเกีย จอเอียเจีย ดอเอียเดีย ตอเอียเตีย บอเอียเบีย ปอเอียเปีย อเอียเอีย ชอเอียเชีย อเอียเทีย พอเอียเพีย อเอียเฟีย อเอียเสีย หอเอียเหีย ชอเอียเชีย อเอียเสีย ทอเอียเทีย นอเอียเนีย พอเอียเพีย ฟอเอียเฟีย อเอียเพีย อเอียเมีย ยอเอียเยีย รอเอียเรีย ลอเอียเลีย วอเอียเวีย ฮอเอียเฮีย
ต่อไปเป็นการอ่านสะกดคำและความหมายของคำนะคะ
เกีย กอเอียเกียไม้ตีเกียคำว่าเกียมีสองความหมายนะคะ ความหมายที่หนึ่งหมายถึงต้นสนชนิดหนึ่ง เป็นสายพันธุ์หนึ่งใน 126 สายพันธุ์นะคะ เราเรียกว่าสนเกียหรือสนเขา หรือสนสามใบนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีขนาดกลางถึงใหญ่ ไม่ผลัดใบ ทรงพุ่ม รูปกรวย ปลายแหลม เปลือกต้นหนาไม่หลุดร่อนง่าย มักมียางสีเหลืองซึมออกมาตามรอยแตกของเปลือกต้น ใบเป็นลักษณะใบเลื่อย คล้ายเข็ม ขอบใบหยักเป็นฟันเลื่อยละเอียด ติดทนทานอยู่กับลำต้นได้ถึง2 ปี ไม่ร่วงหล่น ออกดอกเป็นช่อแบบช่อหางกระรอก ออกดอกเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนมกราคม หลังจากนั้นจะเป็นผลแห้ง แตกเป็นรูปกรวยคว่ำ เมื่อผลสุกจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล และจะแยกออกเป็นกลีบแข็ง ต้นสนเกี๊ยะมีสรรพคุณทางสมุนไพร น้ำยางที่ลำต้นสามารถนำมากลั่นเป็นน้ำมันได้ ลำต้นใช้ทำเครื่องเรือน ต้นเกี๊ยะเป็นพืชที่ช่วยลดภาวะโลกร้อน และช่วยอนุรักษ์น้ำให้กับพื้นที่ต้นน้ำลำธารนะคะ เกี๊ยะความหมายที่สองหมายถึง รองเท้าเกี๊ยะนะคะ รองเท้าเกี๊ยะมีฐานไม้แบนที่ยกสูงขึ้นด้วยฟัน สูงสุด3ซี่ ยึดเท้าด้วยสายรัดผ้า ช่วยให้เท้ายกขึ้นเหนือพื้นดิน เป็นรองเท้าของญี่ปุ่น สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ เพีย พอเอีย เพีย เพียเป็นเสียงดังอย่างเสียงตบหรือเสียงตีเสียงดังเพียเพียนะคะ เสีย ซอเอีย เสีย ไม้ตี เสีย เสียหมายถึงสวยมาก หรือสวยและดูดีมาก เช่น ยาย่าและหมีเสีย มีรูปร่างสวยงามเสียสุดๆนะคะ เปรี้ย ปอรอเอีย เปรีย ไม้ตี เปรี้ย เปรี้ยคือเสียงดังที่เกิดจากสิ่งของแตกหรือหัก เช่นไม้หักดังเปรี้ย หรือฟืนติดไฟแตกดังเปรี้ย เปี๊ยะ ปอเอีย เปีย ไม้ตี เปี๊ยะ คำว่าเปี๊ยะมาจากภาษาจีนฮกเกี้ยนนะคะ หมายถึงขนมชนิดหนึ่งทำด้วยแป้ง มีไส้บรรจุอยู่ มีขนาดต่างๆกันนะคะ ทำมาจากแป้งสาลี น้ำมันพืช น้ำตาล เกลือ มีไส้ถั่วเขียว ไส้ถั่วแดง ไส้ถั่วดำ ไส้ฟัก หรือไส้เผือก และไส้งาดำนะคะ ขนมเปี๊ยะใช้ประกอบเทศกาลไหว้พระจันทร์ของชาวจีน เป็นขนมสิริมงคลแสดงถึงความสามัคคีนะคะ เปาะเปี๊ยะ ปออเปาะ ปอเอียเปียไม้ตีเปี๊ยะ เปาะเปี๊ยะเป็นภาษาจีนฮกเกี้ยน เป็นชื่ออาหารว่างของจีนนะคะ ทำด้วยแผ่นแป้งสาลีสุก รูปกลมๆ บางๆ คล้ายแผ่นโรตีสายไหม เรียกว่าแผ่นเปาะเปี๊ยะ นำมาห่อไส้มีสองแบบนะคะ ตามภาพนี้เป็นแบบที่หนึ่งเป็นเปาะเปี๊ยะทอดนะคะ ห่อไส้ด้วยวุ้นเส้นถั่วงอกและเนื้อสัตว์ผัดสุก ทอดกินกับน้ำจิ้มรสหวานอมเปรี้ยวและผักสดนะคะ ปอเปี๊ยะแบบที่สองเป็นปอเปี๊ยะสดนะคะ ห่อไส้ด้วยถั่วงอกลวก หมู หรือกุนเชียง เต้าหู้เค็ม และแตงกวาสดนะคะ ราดน้ำปรุงเหนียวๆ รสหวานเค็ม โรยหน้าด้วยเนื้อปู และไข่เจียวฝอยหั่นนะคะ กินพร้อมกับผักเช่นแตงกวาหรือแครอทสดนะคะ กอเอียะ กออ กอ อเอียเอียไม้ตีเอียะ กอเอียะเป็นขี้ผึ้งปิดแผลชนิดหนึ่งของจีน แก้ปวด ลดอาการอักเสบ ฟกช้ำนะคะ เฮียเหียฮอเอียเฮียฮอเอียเหียเฮียเหียเฮียเหียเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ทนความแล้ง ปรับตัวให้เจริญเติบโตในที่แห้งแล้ง ได้แก่บนเนินเขาที่แห้งแล้งริมฝั่งน้ำ แม่น้ำสูงชัน ขอบของป่าโอ๊ก แนวชายฝั่งที่รกร้างว่างเปล่า ตามริมถนนและทางรถไฟ เจริญเติบโตได้ดีกว่า มีกลิ่นหอมมากขึ้น ใช้ใบตากแห้งเป็นยาสมุนไพร รักษาตับ ม้าม และไต ใช้กินเป็นอาหารจีนเจ้อเจียง เรียกว่าชิงถวาน เป็นอาหารจีนแคะเรียกว่าเฉาอากุ้ยนะคะ มะเมียะ มออะมะ มอเอียเมียมะเมียมะเมียเป็นแม่ค้าชาวพม่าที่มีหน้าตาสวยงาม ขายบุหรี่ที่เมืองมะละแหม่ง ประเทศพม่า เธอเป็นหญิงสาวสามัญชนที่ได้พบรักกับเจ้าสุกเกษมณเชียงใหม่ ซึ่งเป็นบุตรชายของเจ้าเมืองเชียงใหม่ในเวลานั้น ในพ.ศ. 2445 ถึง 2505 ตอนช่วงอายุได้ 19 ปี เจ้าสุกเกษมหรือเจ้าน้อยได้เดินทางไปศึกษาเล่าเรียนที่โรงเรียนเซนต์แพทริกที่เมืองมะละแหม่ง เจ้าน้อยสุกเกษมได้ไปเที่ยวตลาดและได้พบหม่าเมี๊ยะ ซึ่งขายบุหรี่เธอมีอายุได้ 15 ปี จึงได้พบรักและคบหากันและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาโดยทั้งสองได้สาบานกันต่อหน้าลานพระธาตุไจ้ตะหลันว่า จะรักกันตลอดไปและจะไม่ทอดทิ้งกัน หากผู้ใดทรยศต่อความรักที่มีให้กัน ก็ขอให้ผู้นั้นอายุสั้น เมื่อเจ้าน้อยสุกเกษมได้อายุ 20 ปีต้องเดินทางกลับเชียงใหม่ จึงแอบพาหม่าเมี๊ยะกลับมาด้วย โดยให้หม่าเมี๊ยะปลอมตัวเป็นชายติดตามขบวนมา เมื่อทั้งคู่กลับมาเจ้าน้อยจึงได้รู้ว่าตนเองได้ถูกหมั้นหมายกับหญิงอื่นเรียบร้อยแล้วและต้องแอบซ่อนในบ้านหลังเล็ก หม่าเมี๊ยะได้รับการเกลี้ยกล่อมโดยชายหญิงชาวพม่าให้นางกลับไปรอเจ้าชายที่เมืองมะละแหม่ง เพื่อไม่ให้บ้านเมืองเดือดร้อน นางเสียใจและยินยอมจากเมืองเชียงใหม่ เพื่อไม่ให้ผู้ใดเดือดร้อน แม้นางจะจากไกลแต่ความรักยังมั่นคงดังคำสาบานที่ให้ไว้แก่กัน เจ้าน้อยสุกเกษมได้จัดขบวนส่งนางที่ประตูเมืองเชียงใหม่คือประตูหายา บรรยากาศเต็มไปด้วยความหดหู่และเศร้าหมอง นางคุเข่าลงกับพื้นและก้มหน้าสยายผมออกเช็ดเท้าเจ้าน้อย ด้วยความรักและอาลัยก่อนที่เธอจะขึ้นไปบนกูบช้าง เดินทางไปเมืองมะละแหม่ง และเธอได้ตัดสินใจบวชชีตลอดชีวิต หลังจากนั้นเจ้าน้อยสุกเกษมได้เข้าพิธีสมรสกับเจ้าบัวชุมณเชียงใหม่ แต่ยังมีความรักต่อหม่าเมี๊ยะจึงยึดสุราเป็นที่พึ่ง เป็นที่ดับทุกข์จากความรักความอาลัยในหม่าเมี๊ยะ จนถึงแก่กรรมด้วยโรคเส้นประสาทพิการเรื้อรัง ในวันที่ 20 มีนาคม พ.ศ. 2456 มีอายุ 33 ปีนะคะ เหลี่ยพะ ลอเอียเหลี่ย พออะพะ เหลี่ยพะ เหลี่ยพะเป็นมวยจีนที่ชำนาญในการใช้หมัด จึงถนัดคว้าจับและตีนะคะ การจับและตีหมายถึงการรุมทำร้ายนะคะ ปี่เซียะ ปออีปีไม้เอกปีซอเอียเซีย ปี่เซียะ ปี่เซียะมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า ผีซิ่ว และเพเย่านะคะ เป็นสุดยอดเครื่องรางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนจีนนะคะ ปี่เซียะเป็นสัตว์เทพมงคลที่มีลักษณะครบตามหลักเบญจธาตุนะคะ คือมีสี่เท้าของสิงโตอันทรงพลัง มีเขาและลำตัวเป็นกวางอันอ่อนช้อย มีปีกพญานกอันแข็งแกร่ง มีส่วนศีรษะของมังกรอันทรงพลัง และมีหางแมวอันศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีรูทวารหนักและเบา จึงมีอานุภาพในการรับโชคลาภอย่างไม่รั่วไหล และแม่นยำนะคะ แม่เหียะ มอแอแมไม้เอก แม่ หอเอียเหีย แม่เหีย แม่เหียเป็นชื่อหมู่บ้านแม่เหีย ตำบลแม่เหีย จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ประวัติที่มาของชื่อบ้านแม่เหียเล่าว่า เดิมนี้พื้นที่เป็นที่ป่าต้นน้ำ อยู่ในหุบเขามีป่าเบญจพรรณสลับกับป่าดงดิบ มีตัวเหี้ยอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก สายน้ำที่ไหลผ่านพื้นที่นี้จึงเรียกว่าแม่น้ำเหี้ย ต่อมาจึงเรียกว่าแม่น้ำแม่เหียนะคะ และได้มีผู้ศึกษาประวัติความเป็นมาของชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า แม่เหียน่าจะเป็นชื่อแม่น้ำที่ไหลผ่านพื้นที่ ไม้เหี้ยเป็นไม้ไผ่ชนิดหนึ่งที่มีมากในพื้นที่นี้ จึงน่าจะเป็นที่มาของคำว่าแม่เหียนะคะ บ้านแม่เหียมีชาวขมุหรือชาวลัวะเป็นผู้มาบุกเบิกพื้นที่หมู่บ้านแม่เหียเป็นกลุ่มแรกนะคะ หมู่บ้านอยู่ท่ามกลางหุบเขาช่องดอยสุเทพ หรือบริเวณคลองชลประทานในปัจจุบันนะคะ ในปีพ.ศ. 2545 บ้านแม่เหียเริ่มมีความเจริญเข้าสู่ชุมชน มีถนนลาดยางผ่านกลางหมู่บ้าน เริ่มจากเขตศูนย์ฝึกอบรมการเกษตรแม่เหีย คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ชุมชนแม่เหียมีความเชื่อเรื่องพิธีเลี้ยงผีฝาย หรือผีขุนน้ำ เพื่อแสดงความกตัญญูต่อน้ำที่ใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ นอกจากนี้ยังมีประเพณีเลี้ยงดง หรือเลี้ยงผีปู่แสะย่าแสะนะคะ เป็นความเชื่อของชาวลัวะว่ามียักษ์สามตน พ่อแม่ลูกยังสืบเชื้อสายมาจากชนเผ่าลัวะอาศัยอยู่หลังดอยคำ เรียกว่าปู่แสะย่าแสะ ยักษ์ทั้งสามตนชอบกินเนื้อมนุษย์เป็นอาหาร จึงได้ทำพิธีเซ่นวิญญาณ เรียกว่าเลี้ยงดง หรือเลี้ยงปู่แสะย่าแสะ โดยฆ่าควายหนุ่มหนึ่งตัว เป็นควายที่มีกีบเท้าสีเหลือง เขายาวเท่าหู พร้อมเครื่องพิธีกรรมเช่นอ้อย กล้วย ของหวาน เชื่อว่าจะทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข และมีป่าอุดมสมบูรณ์ ฝนตกต้องตามฤดูกาล และไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ปัจจุบันชุมชนตำบลแม่เหียมีความเจริญและมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งนะคะ ตัวอย่างเช่นภาพที่เห็นนี้เป็นอุทยานหลวงราชพฤกษ์ใช้เป็นสถานที่จัดงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 พ.ศ.
2549 นอกจากนี้ยังมีหอคำหลวง ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมล้านนา เป็นอาคารครึ่งไม้ครึ่งตึกสองชั้นมีสีน้ำตาล 9 สร้างขึ้นเพื่อเป็นการเผยแพร่พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ นอกจากนี้บริเวณด้านหลังอุทยานหลวงราชพฤกษ์ยังมีวัดพระธาตุดอยคำนะคะ เป็นวัดสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ มีอายุเก่าแก่กว่า 1,300 ปีนะคะ อยู่ในบริเวณดอยคำ พระเจ้าทันใจเป็นพระพุทธรูปสำคัญอยู่ในวัด คนทั่วไปนิยมไปขอโชคขอลาภ ได้โชคลาภตามที่ขอก็จะนำดอกมะลิไปถวายนะคะ นอกจากนี้ยังมีไนท์ซาฟารีเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นสวนสัตว์กลางคืนที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีพื้นที่ประมาณ 1,200 ไร่ และมียีราฟมากที่สุดในโลก มีประมาณ 200 กว่าตัวนะคะ สามารถขับรถชมสัตว์ได้ มีการแสดงโชว์ของลิงอุรังอุตัง โชว์สิงโตทะเล โชว์ช้าง โชว์โลมา โชว์นกนะคะ ต่อไปเป็นการอ่านประโยคนะคะ ตาขำแปะกอเอียะ ตาขำตีวัวเพียเพีย ต่อไปเป็นปริศนาคำทายนะคะ เป็นสัตว์เทพมงคลของคนจีนนำโชคลาภมาให้ ถือเป็นเครื่องรางของขลังมันคืออะไรคะ ถูกต้องนะคะ มันคือปี่เซียะนะคะ เป็นรองเท้าของญี่ปุ่นใช้ได้ทั้งชายและหญิง เราเรียกว่าอะไรคะ เก่งมากนะคะ เขาเรียกรองเท้าเกี๊ยะนะคะ เป็นอาหารว่างของคนจีนทำด้วยแผ่นแป้งสาลีมีทั้งแบบทอดและแบบสด อาหารชนิดนี้เราเรียกว่าอะไรคะ ต้องนะคะ เราเรียกว่าปอเปี๊ยะนะคะ เป็นมวยจีนที่ชำนาญการจับและตี มวยชนิดนี้เราเรียกว่าอะไรคะ ต้องนะคะ มวยชนิดนี้ชื่อว่าเหลียพะนะคะ เป็นชื่อหมู่บ้านและตำบลหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ คือคำว่าอะไรคะ ถูกต้องนะคะ คือบ้านแม่เหียตำบลแม่เหียนะคะ อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะสำหรับปริศนาคำทายก็มีเพียงเท่านี้นะคะ
การเรียนรู้สระเอียะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ สรุปสระเอียะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ มีสระผสมอยู่สองสระก็คือสระเอียนะคะ มีสระเอนำหน้า สระอีอยู่ข้างบนพยัญชนะตามด้วยตัวยอ และปิดท้ายด้วยสระอะนะคะ ออกเสียงว่าเอียนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามติ๊งติ๊งช่องของ Kru Mai ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ